สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมานำเสนอในเรื่องของการขุดคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อกระจายน้ำและกระจายความชื้นนะครับ ให้กับสวนของเราเองนะครับ พอดีว่าเราเองมีซับเมอร์โซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยการทำงานดูดน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็กระจายไปตามคลองไส้ไก่นะครับ ที่เราเคยขุดไว้นะครับ ทีนี้มันจะมีพื้นที่เล็กๆ ที่พื้นที่ที่น้ำเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็เลยต้องขุดคลองไส้ไก่เนี่ยให้น้ำเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องสักครู่นะครับท่านผู้ชม ชมครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ น้ำก็จะเต็มนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับ เป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ก็จะมีท่อนะครับ น้ำจะไหลจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วมาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะเชื่อมต่อกับท่อ PVC นะครับ ให้มาอีกฝั่งถนนนะครับ ก็จะเป็นน้ำผุดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ทีนี้น้ำก็จะไหลไปตามคลองไส้ไก่ของเรานะครับ นี่ครับ คลองไส้ไก่ของเรา ลักษณะแบบนี้นะครับ กระจายไปยาวนะครับ ไปถึงนู่นนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้บริเวณฝั่งนี้นะครับ บริเวณฝั่งนี้จะไม่มีน้ำเข้าไปนะครับ โซนนี้นะครับ ผมก็เลยพาหลานนะครับ ขุดคลองไส้ไก่นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เปิดน้ำเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ให้คดงอนะครับ ไม่ต้องให้สวยงามเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้นะครับ ยังไม่ปล่อยน้ำเข้าครับ ยังขุดไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คลองไส้ไก่เล็กๆนะครับท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ ตรงนี้ให้หลานขุดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนแก้มลิงครับท่านผู้ชม ตรงนี้อ่ะ ปันหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
นี่ให้หลานมาช่วยขุดนะครับ ตรงนี้คล้ายๆกับแก้มลิงนะครับ ก็คือเป็นที่พักน้ำนะครับ เวลาน้ำเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้มาพักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้กระจายไปบริเวณฝั่งรอบๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็ได้เหงื่อนะครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ